เรื่องย่อละครมนต์รักแม่กลอง EP ที่ 29 และ 30 จากหลังที่ชมชายถูกเลือกให้เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงแรกของทุยทำให้ชมชายเข้าใจผิดคิดว่าทุยนั้นมีใจให้ แต่ชมชายก็ไม่เชื่อว่าดอกแก้วนั้นจะเลิกยุ่งกับทุยแล้ว ซึ่งเธอจึงหาทางพิสูจน์ว่าทุยนั้นมีใจให้กับเธอ ด้วยการใช้ความใกล้ชิดพิสูจน์ความรู้สึกที่ทุยนั้นมีต่อเธอ หลังจากที่สุริยาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับที่แม่บัวที่อัมพวา ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับคุณหญิงปัทมาผู้ที่เป็นแม่อย่างมาก ทำให้คุณหญิงปัทมาต้องขออภิเดชพามาที่บ้านของอัมพวา เพื่อหวังจะพาตัวสุริยากลับพระนคร แต่ว่าสุริยายังคงยืนยันว่าเขาจะไม่กลับไป ถ้าแม่ของเขานั้นยังไม่ยอมรับบัวเป็นลูกสะใภ้ เมื่อลูกชายไม่ยอมกลับทำให้คุณหญิงปัทมาตัดสินใจบอกกับอภิเดชว่าขนกระเป๋าของย่าและของแกขึ้นมาที่นี่ สุริยาที่ได้ยินดังนั้นจึงถามด้วยความตกใจว่าขนกระเป๋าอะไรครับแม่ คุณหญิงปัทมาจึงพูดออกไปว่าแม่ก็จะอยู่ที่นี่เพื่อรอแกกลับบ้านพร้อมกันไง ทำเอาสุริยากับบัวถึงกับพูดไม่ออกและจำใจให้ทั้งคู่นั้นอยู่ที่นี่ ในคุณหญิงปัทมาไม่รู้เลยว่าในตอนนี้ ชาติชายลูกชายที่เขารับมาเลี้ยงเหมือนลูกแท้ๆกำลังจะทำลายครอบครัวของเธอ เพราะว่าชาติชายที่รู้ว่าในตอนนี้ ตัวของเขาอาจจะไม่ได้ทรัพย์สมบัติจากคุณหญิงปัทมาเลยแม้แต่บาทเดียว ตั้งแต่ที่สุริยานั้นกลับมาทำให้ชาติชายที่รู้ว่าคุณหญิงปัทมามีพลอยทับทิมสีเลือด ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล ถ้าเขาได้สิ่งนี้ไปชีวิตของเขาทั้งชีวิตก็จะสบายไปทั้งชาติ และนั่นก็เป็นสิ่งที่เขานั้นเอามาไม่ได้ จึงได้ใช้คุณนายเพ็ญแสงเป็นเครื่องมือยุแยงให้คุณนายเพ็ญแสงได้เข้าใจว่า ถ้าคุณนายเพ็ญแสงไม่ได้สิ่งนี้ทุกอย่างก็จะตกเป็นของบัว ซึ่งเป็นลูกเมียที่สุริยานั้นรัก ทำให้คุณนายเพ็ญแสงต้องรีบถามชาติชายว่าพลอยทับทิมสีเลือดที่ชาติชายบอกนั้นอยู่ที่ไหน ชาติชายยิ้มอย่างพอใจที่เขานั้นสามารถทำได้สำเร็จ พร้อมกับบอกไปว่ามันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากเธอนั่นเอง ส่วนทางด้านชมชายที่พยายามพิสูจน์ถึงความรู้สึกของทุย จนทำให้ชมชายได้รู้ว่าทุยนั้นยังรักดอกแก้วเช่นเดียวกันกับดอกแก้ว ที่ถึงแม้ปากจะบอกว่าเลิกกันแล้ว แต่ว่าดอกแก้วนั้นยังคงไปหาสู่ทุยด้วยความเป็นห่วงจนชมชายไม่พอใจ เข้าไปตบหน้าดอกแก้วพร้อมกับต่อว่าเลิกยุ่งกับพี่ทุยของฉันได้แล้ว แต่คนอย่างดอกแก้วก็ไม่ยอมตอบกลับออกไปว่าแกไม่มีสิทธิ์มาสั่งสอนฉัน พร้อมกับตบหน้าชมชายกลับไป ซึ่งทั้งคู่ได้ทะเลาะวิวาทตบตีกัน จนชมชายแค้นใจมากและเข้าไปจัดการกับดอกแก้ว จนเกิดอุบัติเหตุทำให้ดอกแก้วนั้นได้ตกบันได แล้วถุยก็ได้เข้ามาพบและช่วยเอาไว้ ส่วนทางด้านคุณหญิงปัทมาที่อยู่ที่บ้านของบัว เธอก็พยายามหาทางกลั่นแกล้งสารพัดทำให้ดอกแก้วที่คิดหาทางช่วยแม่บัว หลังจากที่ถูกคุณหญิงปัทมากลั่นแกล้งแบบไม่หยุดไม่หย่อน แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามชมกันได้ในละครเรื่องมนต์รักแม่กลองออกอากาศในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องวัน 31 ค่ะ